วันที่28 ต้องใช้เวลา มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ ปัญญาจารย์บทที่3ข้อ1 ข้าพเจ้ามั่นใจว่า พระเจ้าผู้ทรงตั้งแต่การดีภายในท่าน จะทรงช่วยเหลือท่านต่อไปให้เติบโตในพระคุณของพระเจ้า จนกว่างานของพระองค์ภายในท่านจะสำเร็จในที่สุด ในวันนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา ฟิลิปปีบทที่1ข้อ6 ไม่มีทางลัดสู่ความเป็นผู้ใหญ่ การเติบโตเป็นผู้ใหญ่นั้นใช้เวลาหลายปี เช่นเดียวกับผลไม้ที่ต้องอาศัยทั้งฤดู จึงจะเติบโตและสุกงอม ผลของพระวิญญาณก็เป็นเช่นนั้น การพัฒนาลักษณะนิสัยให้เหมือนพระคริสต์นั้นไม่สามารถเร่งได้ การเติบโตฝ่ายวิญญาณก็เหมือนกับการเติบโตฝ่ายร่างกาย เมื่อคุณพยายามเร่งให้ผลไม้สุก มันก็จะเสียรสชาติ ในอเมริกามะเขือเทศมักจะถูกเก็บก่อนสุก เพื่อไม่ให้ช้ำระหว่างการขนส่งไปยังร้านค้า แล้วก่อนจะขาย มะเขือเทศดิบเหล่านี้ก็จะถูกพ่นด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อที่จะเปลี่ยนให้มันเป็นสีแดงในทันที มะเขือเทศบ่มก๊าซนี้กินได้ แต่เทียบไม่ได้กับรสชาติของมะเขือเทศที่สุกจากต้นหลังจากปล่อยให้โตอย่างช้าๆ ขณะที่เราเป็นห่วงว่าเราจะโตเร็วเพียงไร แต่พระเจ้าทรงสนพระทัยว่าเราจะแข็งแรงเพียงไร พระองค์ทรงมองชีวิตของเราจากนิรันดร์กาลและเพื่อนิรันดร์กาล ดังนั้นพระองค์จึงไม่เคยรีบร้อน ครั้งหนึ่ง เลน อดัม ได้เปรียบเทียบกระบวนการเติบโตฝ่ายวิญญาณกับยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายพันธมิตรใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อปลดปล่อยหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ ขั้นแรกพวกเขาจะทำให้เกาะหนึ่งอ่อนแอลง ด้วยการพยายามลดการต่อต้าน โดยใช้ปืนใหญ่ยิงจากเรือที่อยู่นอกฝั่งใส่ที่มั่นของศัตรู ต่อมานาวิกโยธินกลุ่มเล็กๆ ก็จะรุกขึ้น เกาะและยึดหัวหาด ซึ่งก็คือส่วนเล็กๆของเกาะที่พวกเขาสามารถควบคุม เมื่อหัวหาดถูกยึดแล้ว พวกเขาก็จะเริ่มกระบวนการอันยาวนานของการปลดปล่อยส่วนที่เหลือของเกาะทีละส่วน จนในที่สุดทั้งเกาะก็จะถูกควบคุม แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีการสู้รบ ซึ่งก่อให้เกิดความสูญเสีย อาดัมวาดภาพความคล้ายคลึงกันดังนี้ ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะทรงรุกเข้ามาในชีวิตของเราเมื่อเรากลับใจ บางครั้งพระองค์ก็ต้องทำให้เราอ่อนแอลง โดยให้เกิดปัญหาที่เรารับมือไม่ไหว บางคนเปิดชีวิตของพวกเขาให้พระคริสต์ตั้งแต่ครั้งแรกที่พระองค์ทรงเคาะประตู แต่พวกเราส่วนใหญ่ต่อต้านและปิดกั้น ประสบการณ์ก่อนกลับใจของเราก็คือการที่พระเยซูตรัสว่า ดูเถิด เรายืนทิ้งระเบิดที่ประตู เมื่อคุณเปิดชีวิตให้พระคริสต์ พระเจ้าก็ทรงยึดหัวหาดในชีวิตของคุณได้ คุณอาจจะคิดว่าตนเองยอมจำนนทุกอย่างในชีวิตต่อพระองค์แล้ว แต่ความจริงยังมีอะไรอีกมากมายในชีวิตของคุณที่คุณยังไม่รู้ คุณสามารถให้พระเจ้ามากเท่าที่คุณเข้าใจในเวลานั้นเท่านั้น แต่ก็ไม่เป็นไร เมื่อพระคริสต์ทรงยึดหัวหาดได้แล้ว พระองค์ก็จะทรงเริ่มสู้รบเพื่อยึดดินแดนมากขึ้นมากขึ้น จนกว่าชีวิตทั้งหมดของคุณจะเป็นของพระองค์ แม้จะมีการต่อสู้และสงคราม แต่ผลนั้นไม่เป็นที่สงสัย พระเจ้าได้ทรงสัญญาว่า พระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีในพวกท่านนั้น จะทรงสานต่อให้เสร็จสมบูรณ์ ฟิลิปปีบทที่1 ข้อ 6 การสร้างสาวกก็คือ กระบวนการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระคริสต์ พระคัมภีร์กล่าวว่า แล้วเราจะได้เป็นผู้ใหญ่เต็มที่ คือเป็นเหมือนพระคริสต์ทุกประการ เอเฟซัสบทที่4 ข้อ 13 การเป็นเหมือนพระคริสต์คือจุดหมายปลายทางอย่างสุดท้ายของคุณ แต่การเดินทางของคุณจะกินเวลาตลอดชีวิต ถึงตรงนี้เราได้เห็นว่าการเดินทางนี้เกี่ยวข้องกับความเชื่อ โดยการนมัสการ การเป็นส่วนหนึ่ง โดยสามัคคีธรรม และการเปลี่ยนแปลงโดยการสร้างสาวก ทุกวันพระเจ้าต้องการให้คุณเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นอีกนิด ท่านได้เริ่มดำเนินชีวิตใหม่ ซึ่งท่านถูกสร้างขึ้นใหม่ และกลายเป็นเหมือนพระองค์ผู้ทรงสร้างท่าน โคโลสีบทที่3 ข้อ 10 ทุกวันนี้เราหลงไหลในความเร็ว แต่พระเจ้าทรงสนพระทัยความเข้มแข็งและความมั่นคงมากกว่า เราต้องการบริการซ่อมด่วนทันใจ ทางลัด และบริการครบวงจรในจุดเดียว เราต้องการคำเทศนา การสัมมนา หรือประสบการณ์ที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างทันที ขจัดการทดลองทั้งหมด และปลดปล่อยเราจากความเจ็บปวดของการเติบโต แต่ความเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริง ไม่เคยเกิดขึ้นจากประสบการณ์เดียว ไม่ว่าประสบการณ์นั้นจะมีฤทธิ์เดชหรือซาบซึ้งเพียงไรก็ตาม การเติบโตนั้นต้องค่อยเป็นค่อยไป พระคัมภีร์กล่าวว่า ชีวิตของเราจะฉายแสงสว่างงดงามยิ่งขึ้น เมื่อพระเจ้าทรงเข้ามาในชีวิตของเรา และเรากลายเป็นเหมือนพระองค์ 2 โครินธ์บทที่3 ข้อ 18 ทำไมจึงใช้เวลานานเหลือเกิน แม้ว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงเราได้ในทันที แต่พระองค์ทรงเลือกที่จะพัฒนาเราอย่างช้าๆ พระเยซูทรงจงใจใช้วิธีค่อยเป็นค่อยไป พัฒนาสาวกของพระองค์ เช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้คนอิสราเอลยึดแผ่นดินแห่งพันธสัญญา ทีละเล็กทีละน้อย เฉลยธรรมบัญญัติบทที่7 ข้อ 22 เพื่อพวกท่านจะไม่ถูกทำลาย พระองค์ก็เลือกที่จะทำงานเป็นขั้นเป็นตอนในชีวิตของเราเช่นกัน ทำไมจึงใช้เวลานานเหลือเกินที่จะเปลี่ยนแปลงและเติบโต เหตุผลนั้นมีอยู่หลายประการ เราเรียนรู้ช้า เรามักจะต้องเรียนซ้ำถึง 40 หรือ 50 ครั้ง จึงจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ เมื่อปัญหาเกิดขึ้นซ้ำๆ เราก็คิดว่า เอาอีกแล้ว ผมเรียนบทเรียนเรื่องนี้ไปนานแล้วนี่นา แต่พระเจ้าทรงทราบดีว่า ประวัติศาสตร์ของอิสราเอลแสดงให้เห็นว่า เราลืมบทเรียนที่พระเจ้าสอนได้เร็วเพียงไร และหวนกลับคืนสู่รูปแบบพฤติกรรมเก่าๆ อย่างรวดเร็ว เราจำเป็นต้องเรียนรู้ซ้ำๆหลายครั้ง เราต้องทิ้งสิ่งเก่าๆมากมาย หลายคนไปหาผู้ให้คำปรึกษาด้วยปัญหาส่วนตัว หรือปัญหาความสัมพันธ์ซึ่งสั่งสมมานานหลายปี แล้วพูดว่า ผมต้องการให้คุณช่วยนะ ผมมีเวลา1 ชั่วโมง พวกเขาคาดหวังอย่างไร้เดียงสา ที่จะแก้ไขความยุ่งยากที่ยาวนาน และฝังรากลึกภายในเวลาอันรวดเร็ว เนื่องจากปัญหาของเราส่วนใหญ่ และนิสัยไม่ดีทุกอย่างของเรา ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน มันจึงไม่สมเหตุสมผล ที่จะคาดว่าสิ่งเหล่านี้จะหายไปทันที ไม่มียาหรือคำอธิษฐาน หรือหลักการใดที่จะแก้ไขความเสียหายที่สั่งสมมานานหลายปีได้ในทันที มันต้องอาศัยการทุ่มเทเพื่อขจัด และทดแทนด้วยสิ่งใหม่ พระคัมภีร์เรียกการกระทำเช่นนี้ว่า ทิ้งตัวเก่าและสวมสภาพใหม่ เอเฟซัส บทที่ 4 ข้อ 22 ถึง 25 แม้ว่าคุณจะได้รับธรรมชาติใหม่ทันทีที่กลับใจเชื่อ แต่คุณก็ยังมีนิสัย รูปแบบ และการกระทำเก่าๆ ซึ่งต้องถูกขจัดและทดแทนด้วยสิ่งใหม่ เรากลัวที่จะเผชิญหน้าความจริงที่เกี่ยวกับตัวเราด้วยความถ่อมใจ ผมได้ชี้ให้เห็นแล้วว่า ความจริงจะทำให้เราเป็นอิสระ แต่มันก็มักจะทำให้เราน่าสังเวชก่อน เรากลัวว่าเราจะพบอะไรบางอย่าง ถ้าเราเผชิญหน้ากับความบกพร่องในนิสัยของเราอย่างเปิดเผย ความกลัวนี้เองที่จำจองเราไว้ในคุกแห่งการไม่ยอมรับความจริง จนกระทั่งเรายอมให้พระเจ้าส่องแสงแห่งความจริงของพระองค์บนความผิดพลาด ความล้มเหลว และปัญหาต่างๆของเราเท่านั้น เราจึงจะเริ่มแก้ไขสิ่งเหล่านั้นได้ นี่คือเหตุผลที่เราไม่สามารถเติบโตได้ ถ้าไม่มีท่าทีถ่อมใจและยอมรับการสอน การเติบโตมักจะเจ็บปวดและน่ากลัว ไม่มีการเติบโตที่ปราศจากการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ปราศจากความกลัวหรือการสูญเสีย และไม่มีการสูญเสียที่ปราศจากความเจ็บปวด การเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบนั้นมาพร้อมกับการสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง คุณต้องทิ้งวิถีเก่าเพื่อมีประสบการณ์กับวิถีใหม่ เรากลัวการสูญเสียเหล่านี้ แม้ว่าวิถีเก่าของเราจะทำให้ตัวเองล้มเหลว เพราะมันเหมือนกับรองเท้าคู่เก่าที่ขาดวิ่น อย่างน้อยมันก็ใส่สบายและคุ้นเคย ผู้คนมักจะสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองตามความบกพร่องของพวกเขา เราพูดว่ามันก็เหมือนกับผมที่จุดๆๆแล้วผมก็เป็นอย่างนี้แหละ สิ่งที่เรากังวลโดยไม่รู้ตัวก็คือ ถ้าฉันทิ้งนิสัย บาดแผล หรือปัญหาของตัวเองไป แล้วฉันจะเป็นใครล่ะ ความกลัวนี้สามารถทำให้คุณโตช้าลงได้อย่างแน่นอน อุปนิสัยต้องใช้เวลาสร้าง โปรดจำไว้ว่า ลักษณะนิสัยคือผลรวมทั้งหมดของอุปนิสัยของคุณ คุณไม่สามารถที่จะอ้างว่าคุณเป็นคนใจดี เว้นแต่ว่าคุณใจดีเป็นนิสัย คือคุณแสดงความใจดีโดยไม่ต้องคิดเสียด้วยซ้ำ คุณไม่สามารถที่จะอ้างว่าคุณซื่อตรง เว้นแต่คุณจะซื่อตรงเป็นนิสัยตลอดเวลา สามีที่สัตย์ซื่อต่อภรรยาแทบทุกวัน ก็เท่ากับไม่ได้สัตย์ซื่อเลย อุปนิสัยบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของคุณ มีวิธีเดียวที่จะสร้างอุปนิสัยแห่งชีวิตที่เหมือนพระคริสต์ได้ก็คือ คุณต้องประพฤติสิ่งเหล่านี้ และสิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลา เพราะอุปนิสัยแบบสำเร็จรูปนั้นไม่มี เปาโลกำชับทิโมธีว่า จงประพฤติสิ่งเหล่านี้ อุทิศชีวิตทุ่มเทเพื่อสิ่งเหล่านี้ เพื่อทุกคนจะเห็นความก้าวหน้าของท่าน 1 ทิโมธีบทที่4ข้อ15 ถ้าคุณฝึกฝนสิ่งใดนานๆ คุณก็จะเก่งในเรื่องนั้น การทำอะไรซ้ำๆ คือจุดเริ่มต้นของลักษณะนิสัยและทักษะ อุปนิสัยที่ช่วยสร้างลักษณะนิสัยเหล่านี้ มักจะเรียกกันว่าวินัยฝ่ายวิญญาณ และหนังสือดีๆ นับสิบสิบเล่มที่สามารถสอนคุณให้ทำสิ่งเหล่านี้ อย่ารีบร้อน ขณะที่คุณเติบโตสู่ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนั้น มีหลายวิธีที่จะร่วมมือกับพระเจ้าในกระบวนการนี้ จงเชื่อว่าพระเจ้ากำลังทำงานในชีวิตคุณ แม้แต่ในเวลาที่คุณไม่รู้สึก บางครั้งการเติบโตฝ่ายวิญญาณก็เป็นงานที่น่าเบื่อ เป็นก้าวเล็กๆทีละก้าว แต่ให้คุณคาดหวังการพัฒนาทีละเล็กละน้อย พระคัมภีร์กล่าวว่าทุกสิ่งในโลกมีเวลาของมันเอง และมีฤดูของมันเอง ปัญญาจารย์บทที่3ข้อ1 ชีวิตฝ่ายวิญญาณของคุณก็มีฤดูกาลเช่นกัน บางครั้งคุณจะมีการเติบโตแบบรวดเร็ว ก้าวกระโดด ฤดูใบไม้ผลิ ตามด้วยช่วงเวลาของการหยั่งรากให้มั่นคง และการทดสอบ ฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว แล้วปัญหาอุปนิสัยและบาดแผลเหล่านั้น ที่คุณต้องการให้ถูกขจัดออกไปอย่างอัศจรรย์ล่ะ การอธิษฐานขอการอัศจรรย์นั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็อย่าผิดหวังถ้าคำตอบในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กละน้อย เมื่อเวลาผ่านไป ธารน้ำที่ไหลช้าๆ ทว่าสม่ำเสมอ จะกัดเซาะหินที่แข็งที่สุดอย่างแน่นอน และเปลี่ยนศิลาก้อนยักษ์เป็นกรวดก้อนเล็กๆ เมื่อวันเวลาผ่านไป ต้นกล้าเล็กๆ ก็จะกลายเป็นต้นแรดวูดยักษ์ที่สูงตระหง่าถึง 350 ฟุต จดบันทึกบทเรียนที่ได้เรียนรู้ นี่ไม่ใช่บันทึกเหตุการณ์ประจำวัน แต่เป็นการบันทึกสิ่งที่คุณเรียนรู้ เขียนความเข้าใจและบทเรียนชีวิตที่พระเจ้าทรงสอนคุณ เกี่ยวกับพระองค์ เกี่ยวกับตัวคุณ เกี่ยวกับชีวิต ความสัมพันธ์ และสิ่งอื่นๆทุกสิ่ง บันทึกสิ่งเหล่านี้เพื่อคุณจะสามารถทบทวน และระลึกถึงสิ่งเหล่านี้ และถ่ายทอดให้กับคนรุ่นต่อไป เหตุผลที่เราต้องเรียนบทเรียนเดิมซ้ำ ก็เพราะว่าเราลืมมัน การทบทวนมันและบันทึกฝ่ายวิญญาณเป็นประจำ จะสามารถช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด และความรวดร้าวมากมายที่ไม่จำเป็นได้ พระคัมภีร์กล่าวว่า จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องเอาใจใส่สิ่งที่เราได้ยิน เพื่อเราจะไม่ห่างไกลออกไป ฮีบรูบทที่2ข้อ1 จงอดทนกับพระเจ้าและกับตัวเอง ความผิดหวังประการหนึ่งของชีวิตก็คือ การที่ตารางเวลาของพระเจ้าไม่ค่อยเหมือนกับตารางเวลาของเรา เรามักจะรีบในเวลาที่พระเจ้าไม่ทรงรีบ คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดกับความก้าวหน้าที่ดูเชื่องช้าในชีวิตคุณ โปรดระลึกว่าพระเจ้าไม่เคยรีบร้อน แต่พระองค์ตรงเวลาเสมอ พระองค์จะใช้เวลาตลอดชีวิตของคุณ เพื่อเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับบทบาทของตนในนิรันดร์กาล พระคัมภีร์เต็มไปด้วยตัวอย่างของการที่พระเจ้าทรงใช้กระบวนการอันยาวนาน เพื่อสร้างลักษณะนิสัย โดยเฉพาะในตัวผู้นำ พระองค์ทรงใช้ 80 ปีเตรียมโมเสส ซึ่งรวมถึง 40 ปีในถิ่นทุรกันดาร เป็นเวลา 14,600 วัน ที่โมเสสได้แต่คอยและสงสัยว่า ถึงเวลาแล้วหรือยัง แต่พระองค์ยังคงตรัสว่า ยัง พระเจ้าไม่เคยรีบร้อน แต่พระองค์ทรงตรงเวลาเสมอ ตรงกันข้ามกับชื่อหนังสือยอดนิยมหลายเล่ม ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าขั้นตอนง่ายๆสู่ความเป็นผู้ใหญ่ หรือเคล็ดลับความสำเร็จของการเป็นธรรมิกชน เมื่อพระเจ้าต้องการสร้างเห็ด พระองค์ทรงใช้เวลาคืนเดียว แต่เมื่อพระองค์ต้องการสร้างต้นโอ๊กใหญ่ พระองค์ทรงใช้เวลา100 ปี จิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่นั้นเติบโตผ่านการต่อสู้ พายุ และช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยาก จงอดทนต่อกระบวนการนี้ ยากอบได้แนะนำว่า อย่าพยายามหลีกหนีจากสิ่งใดก่อนเวลาอันควร จงให้มันทำงานของมัน เพื่อท่านจะเป็นผู้ใหญ่และพัฒนาขึ้นอย่างดี ยากอบบทที่1ข้อ4 อย่าท้อใจ เมื่อฮาบากุกรู้สึกหดหู่ เพราะท่านคิดว่าพระเจ้าทำการไม่เร็วพอ พระเจ้าทรงตรัสว่า สิ่งเหล่านี้ที่เราวางแผนไว้จะไม่เกิดขึ้นในทันที เวลาจะมาถึงอย่างช้าๆแน่นอน และมั่นคง เมื่อนิมิตนั้นจะสำเร็จ ถ้ามันดูช้า ก็จงอย่าท้อใจ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นแน่ จงอดทน สิ่งเหล่านี้จะไม่ล่าช้าแม้สักวันเดียว ฮาบากุกบทที่2ข้อ3 ความล่าช้าไม่ใช่คำปฏิเสธของพระเจ้า ขอให้คุณจำไว้ว่าคุณมาได้ไกลแค่ไหนแล้ว ไม่ใช่สนใจแต่ว่าคุณต้องไปไกลอีกแค่ไหน คุณไม่ได้อยู่ในที่ซึ่งคุณต้องการ แต่คุณก็ไม่ได้อยู่ในที่ซึ่งคุณเคยอยู่เมื่อหลายปีก่อน ผู้คนติดเข็มกลัดที่แพร่หลายซึ่งมีข้อความว่า โปรดอดทน พระเจ้ายังทำงานกับผมไม่เสร็จ พระเจ้ายังทำงานกับคุณไม่เสร็จเช่นกัน ดังนั้นจงเดินหน้าต่อไป แม้แต่หอยทากก็ไปถึงเรือโนอาห์ได้ด้วยความเพียร วันที่28 คิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ ไม่มีทางลัดสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ พระเจ้าทรงตั้งแต่การดีภายในท่าน และข้าพเจ้ามั่นใจว่า พระองค์จะทรงทำการดีนั้นต่อไปจนสำเร็จ เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาอีกครั้งหนึ่ง ฟิลิปปีบทที่1ข้อ6 คำถามสำหรับการพิจารณา มีส่วนไหนของการเติบโตฝ่ายวิญญาณของฉัน ที่ฉันจำเป็นต้องอดทนและเพียรพยายามมากขึ้น